ตอนนี้ผมอยู่ที่ฉัตรมงคลยางยนต์นะครับ ผมก็เอารถมาเปลี่ยนยางสี่เส้นเลยนะครับ เพราะว่าแย่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเขามียางอะไรบ้างอันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
คำโฮ
คัมโฮ
เป็นยางเกาหลี
ปกติมันเท่าไหร่ครับ
สามพันกว่าบาท
อันนี้รับประกันหลังจากติดตั้งหนึ่งร้อยวันนะครับ เป็นของเกาหลี สี่เส้นหนึ่งหมื่นบาทนี่เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ไป นะครับ จากปกติมันเส้นละสามพันกว่าบาท สำหรับใครที่คิดจะเปลี่ยนยางผมสืบราคามาให้แล้วนะครับ ในลำปางก็ลงเอยที่ร้านนี้เลยนะครับ ฉัตรมงคลยางยนต์ ตัวแทนจำหน่ายยางคัมโฮของเกาหลีนะครับ ของผมก็ขอบ สิบหก สี่เส้นนะครับ หนึ่งหมื่น บาทถ่วงล้อตั้งศูนย์ พร้อมนัดสลับยางแล้วก็รับประกันยางให้อีก หนึ่งร้อย วันนะครับ ระหว่างรอก็จะมีห้องพักให้นะครับ ใครที่ชอบแต่งรถล้อสวยๆ ก็มีล้อแม็กให้เลือกชมด้วยนะครับ โอเคผมก็เรียบร้อยเปลี่ยนแล้วสี่เส้นนะครับ หนึ่งพัน บาท เอ้ย หนึ่งหมื่น บาท อ่ะคัมโฮนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับรถเก๋งนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อ่าโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับ
ยางรถเก๋งค่ะหนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้ากับหนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้าเป็นโปรโมชั่นสี่เส้นพร้อมติดตั้งห้าพันสอง
ปกติมันเท่าไหร่
หกพันกว่าบาทเนี่ยค่ะ อันนี้จัดโปรโมชั่นให้ในราคาห้าพันสอง พร้อมเปลี่ยนจุ๊บถ่วงล้อตั้งศูนย์ลมในโต
ถ้าจะเปลี่ยนยางก็อย่าลืมนะครับ มาที่ฉัตรมงคลยางยนต์ได้เลยนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ตรงข้ามปัญญาปาร์คนะครับ